อย่าทะเลาะกันเลยครับ
เปิดวงกว้างหน่อยดิมึงไม่ได้ยินเสียงเลยอะ
เออจริงเปิด shouting เปิด normal ก็ได้นะเวลาคุยกันนะไม่ต้องกลัวแบบนี่หรอก
ไม่ผมลืมเปิดเมื่อกี้
อ๋อ
เราคุยเสร็จแล้วก็พูดว่าเราคุยกันแค่สี่คนนะ
แนวหน้าตัวนี้ แกไปเรื่อยอะน้องชาย
วงเล็บไงวงเล็บ
เอาวงเล็บด้วยเหรอ
ฮัลโหลพี่แล้วว่าไงครับพี่
คือไอเฉินในบางไม่อยู่เหรอ
ไม่มีใครอยู่เลยพี่ มีผม
คือพี่เพิ่งฟังจากไอ Over มาเดี๋ยวพี่จะสรุปง่าย
อืม
ๆ คือ
สั้นๆครับว่าไป
เราไม่พี่ไม่ได้บอกให้น้องๆไปล่าหรืออะไรก็แค่ถ้าเจอตามจุดงานดำก็อาจจะแบบกระทบกระทั่งกันบ้าง เล็กน้อย
คือ
อยู่ตามสถานการณ์แล้วแต่
ก็คือให้โหดกันได้เลย
ตามใจหัวก็หวดเลยแต่จริงๆก็คือพี่ก็ถ้าพูดตรงก็พี่ให้น้องๆหวดเลยนะ เพราะว่ามันโดนกันมา
ครับ
อ่า โดนให้โดนอะไรพี่
โดนปล้นไง
โดนปล้นคือฝั่งผมปล้นก่อนเหรอ
เออมันโดนตั้งแต่จุด10แล้วแต่คือตามนั้นนะพี่ไก่หลงเห็นเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าไม่ยังไงก็โดนอยู่ดีก็เลยเอาให้เอาเลย แต่ทีนี้คือพี่อาจจะบอกว่าพวกพี่อ่ะจะย้ายไปใช้ตู้เก่ากัน จะได้ไม่ต้องทับลายกัน มึงก็ไปอยู่ตู้ใหม่ปะ
อืมได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้
แต่เรื่องตู้เนี่ย อันนี้ไม่ต้องบอกคนอื่นนะพี่อยากรู้ว่าคนอื่นเนี่ยมันทำยังไงคือเรื่องตู้อะพี่บอกน้องๆไปว่าถ้าเจอไม่ทำอะไร หรือว่าเจอตามแลนเจอที่อื่นไม่ทำอะไรคือเราซัดแค่งานดำเท่านั้น
แล้วงานไอ้พวกล่าสัตว์งานขาวอ่ะ
เอามันถ้าสมมติเจอกันก็ไม่รู้ว่ะแต่คือน้องๆอ่ะที่คุยกันไปอ่ะคือไม่เริ่มก่อนเอาง่ายๆถ้าเจอค่อยว่าถ้าเจอควักเจอค่อยสวนอะไรก็ว่าไปจะได้แบบรู้กันด้วย
อืมแล้วพี่จะให้ผมฟังบอกว่าผมยังไง
แล้วแต่โทนี่เลยตามสบายพี่แค่โทรมาแจ้งของพี่เฉยว่าเออคร่าวๆมานี้นะแต่พี่ก็อาจจะไม่ได้บอกทั้งหมดนะ
ได้พี่
ไอ้ที่สำคัญสำคัญอ่ะเท่านี้
เข้าใจแล้วก็คือพี่
งานดำแค่งานดำอ่ะ
งานดำกระทบกระทั่งกันได้เผื่อบางจังหวะใช่ไหม
คือพี่พวกมันจะไม่ล่ากันไม่อะไรกัน คือเราน่าจะมีที่ล่ากันที่เดียวน่าจะเป็นบนเกาะมั้ง
ได้พี่รู้เรื่อง
แล้วก็เดี๋ยวพี่ไปใช้ตู้เก่า
ได้พี่
ใช้ตู้ใหม่แล้วกันแค่นั้นนะ
ได้เดี๋ยวบอกไว้ได้ครับ
ตีแจกเรื่อยๆอ่ะ3-4 ทีใช่เหรอ
พี่พวกเราอยู่ป่ะพี่แล้วรวมหน่อยไหมมีอะไรคุยด้วยเลย
ไปดิป่ะ
เรียกรวมหน่อย
ไอ้ดูไอสัตว์โชว์มันวางสไปเทปไอ้เหี้ย
เป็นระยำไงไงละมึง มาสบายแถบดักเลย
ไอสัตว์ เหลือเกินไอ้เหี้ย
ตรงไหน
ไม่กูเอารถสองคันปิดหน้าปิดหลังทางขึ้น แล้วก็หนีคันหนีไปคันหนึ่งแล้วปล่อยให้มันกระโดดขึ้นมากัน แต่รถตำรวจอะพังนะมัน3 คันอะ
ไม่เคยอ่ะ
เจ็บแบบไม่น่าไปทำหรอกมาก่อน
กินข้าวไม่ได้
โอ้ยกูแย่เล่นนะหาเฉยปูถุงเดียวเอง
เจ็บหูข้างเดียว
ไม่น่าไปทำ
เจ็บแบบเคี้ยวข้าวไม่ได้
เอาปิดทางขึ้นอ่ะ
มึงตัดหูไว้ก่อนดิน้อง
จะไม่ปวด
แล้วเราค่อยใส่มาเย็บใหม่เหรอ
แล้วตอนมันหายมึงก็ค่อยใส่ไหม
น่าจะเจ็บกว่าเดิมหัว
ไอ้ไปร้อนหมอเล็กให้หน่อย
หมอเล็กให้หน่อย
แก่ไว้ผมตรงนี้โคตรเชี่ยเลย
โอ้เชี่ย
ตังกูอีก
สัตว์
ไม่ทัน
ดูคนละ <laughs> ดูคนเหมาดิ
เฮ้ย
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 ซ่อมคันไหนครับ
ไอโจนี่หว่า
ไอโจ
ที่เกาะนี่หว่า
เกาะโจโดนแทง
เกาะ
ซ่อมคันไหนเอ่ย
ตั้งครับ
ซ่อม iPad นะครับ
ซ่อมพอด
iPad ได้
ไม่ใช่ซ่อมเนี่ยมินิอ่ะ
ตึงจ๋า
ถ่ายไว้ละ
รถไม่แรงจัด
ช่วงเรากูต้องตีนเลยเฮีย
เรากูต้องตีจริงกับสัตว์ตัวให้ ดีหัวกระชากวุ้นเสือเฝ้าหมออยู่ไม่ต้องห่วง
เดินแรง
เริ่มสกิดเริ่มสกิดงานนิดหน่อยเริ่มสกิดงานนิดหน่อยแบบงานที่ต้องทำ
ไม่แล้วคือไม่เข้าใจเรื่องจุด10ทำไมมันเป็นกูในขนาดนั้นวะ มันไม่แย่งขายเหรอ
มาถึง
ไอ้จุด10ได้ข่าวมาว่าเราเปิดนั่นก่อนใช่ไหม
บางเมื่อวานบางแทงเมื่อวานนี้มันขายจุด10ต่อหน้าเลย
ใช่ใช่
ที่ก่อนเราก็แทงมันด้วยเมื่อวานนี้
ใช่ใช่ตอนนั้นแหละพี่วินตอนเมื่อเช้าอ่ะ
นี่เรามาสรุปอันที่เราเรียกคุยเดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันให้รู้ไว้ก่อน
เพราะว่าตอนแรกอ่ะเพราะว่าตอนแรกอ่ะที่พี่เจอใช่ป่ะพี่ไปไก่ก้อนไปขายจุด10ตอนประมาณเที่ยงคืนไปเจอไอ้เฮียบอกไอ้เฮียโกเฝ้าจุดกูเลยถามเพราะกูรู้อยู่แล้วแหละว่าคนโดนสั่งมา ก็ไม่คิดว่าจะมีแทงกันไง
เก็บเงินได้ที่ใครครับ
ตอนแรกอะกูอะไอ้นี่กับน้าใช่ไหมแล้วที่โทนี่เจอพี่ที่แคปที่ว่า Over อะไรสักอย่างหนึ่งอะพี่ก็เลยคิดว่าน่าจะรู้แล้วว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบเมื่อคืนนี้ เพราะว่าพี่อะเป็นคนไปแทงมันที่เกาะ เพราะว่าพอที่ขับรถไปถึงอะแม่งควักปากฉลามใส่กูก่อนเลยกูเลยใส่แม่งเลยสัส
ใช่พี่มันควักใส่แล้ว แค่ขับรถตามถามตะโกนเรียกอะ
แค่ขับรถตามมามันลงมันเก็บรถปุ๊บมันควักใส่เลยหรือเอาแม่งเลย กลับเมืองมาแวนไปเจอใช่ปะ
ใช่แว่น
ใช่
จะจุดผ่านจุด10พอดีนะ
มันจะกลับทางกลับบ้านนั่นแหละ คือมันขาดจุด10ต่อหน้าเลยอะจุด10หายต่อหน้าเลย
ขอโทษนะครับสอง
เท่าไหร่ครับ
เงินได้ที่ใคร
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
900ครับ
เฮียเดี๋ยวผมเอาตังค์ให้
ไม่
ไม่นะไม่ต้องติดดอก
1009ครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
เรื่องอะไร
พอครับพอซ่อมแล้วเหรอครับ
425
พอสยังครับ
ซ่อมพอด้วยครับ แล้วซ่อมคันไหนไปครับสองคัน
ซ่อมมินิกับ iPad ครับ
อ๋อเรียกอะไรครับอีกที
1009
เฮ้ยไอสัตว์เอ้ยตกใจเลยเมื่อกี้ แล้วเปิดแทงเราขนาดนี้ เดี๋ยวใช้คำว่าเราเขาเปิดเลย
คำว่าเราดีกว่าไหม
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาถือว่าเขาแบบอะไรเขาสวนขนาดนี้ก็นั่นแหละ
รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไร
แล้วไอ้แค่น่าจะรู้ตั้งแต่พี่ดำเข้าไปแล้วเอาจริงๆอ่ะ
ใช่เขาไม่ปล่อยให้เราสบายแล้ว
ไม่เคยยอมไม่เฉินอยู่แล้ว มีแค่นี้เหรอเรา
กีพี่ โดนไอโดน Over ไปอยู่นะ
ว่าไง โดนเลยเหรอมัน
ไม่มาเปิดเขามายืนเฝ้าหมูบอกว่าแย่งกันจบ10 คนน่ะ
ฮัลโหลเลขอะไรอะเลขอะไรอะ
พี่เหรอตอบ8
ไม่เอาอันนี้เป็น
ทำไมกันเพื่อน
ให้เปรม
เอเปรมกระเป๋าเลย
ปิดงานเหรอล่าสุดโดนปิดงานแล้วเหรอ
1106
ปิดกรุ๊ปปิดกรุ๊ป
แต่พี่ก็พูดไปแล้วว่า 1-1ไหมถ้าแพ้เดี๋ยวจะยกปูนให้17 ถุง ไม่มัน 1-1แต่พี่ก็กลับไปยืนที่เดิมไง
ฮัลโหลขอ
เรามีเรื่องอะไรกับ Over เปล่าอ่ะมารีโดน ไล่ที่เกาะแล้วก็ปล้นหมดตัวเลยแทงปล้นหมดตัวเลยขับรถตาม
ต้องดูครับว่ามันเกาะมันเกาะไร้กฎหมายแล้วครับ
ใช่ซอ
1105
ไม่แต่ปกติที่เวลาเจอกันเขาก็ไม่เคยทำอะไรไง
แล้วดูทวิตที่เฮหลงโพสดูน่าจะมีคนหนึ่งน่าจะโดนหมดตัว
แต่ที่ปูนยังไม่โดนเปิดนะ
มันก็อยู่ที่จังหวะมั้ง
มีข้าวปะใครมีข้าวปะ
ถ้ามันเป็นเกาะที่เกาะเขาคงควักได้เลยไงไม่มีกฎหมายแล้วไม่กฎหมาย
1105
แล้วจุด10กับร้านเป็นไงบ้างอะตอนเนี้ย
เอ้ยดูคนโพสดิดูคนโพสดิ
ก็โดน เดี๋ยวเด้อ
ประเทศนี้อยู่ยากจัด
โอเวอร์กลายเป็นตัวร้ายแล้วตอนเนี้ย
บอกเลยว่าเราไม่ใช่ตัวร้ายเว้ยตอนเนี้ย
ไม่ตอนนี้พี่อยากรู้ว่า จุด10กับ
โอ้
เป็นไงบ้าง
จุด10เราคลองตั้งแต่เปิดเลยเซิร์ฟมา
ใช่ใช่ใช่
เหรอ
แล้วมีแทงกันไหม
ไม่มี
ไม่แทงครับ
เอาง่ายๆครับคุยไอ้อ้วน
นี่เดี๋ยวสรุปทีเดียวรอให้ทุกคนมาทีเดียวแล้วเดี๋ยวผมบอกนะ
อยากรู้เหมือนกัน
นะครับเดี๋ยวสรุปทีเดียว ถ้ามีแค่นี้ก็จะพูดแค่นี้แล้วกันนะ เพราะตอนนี้เราก็ยังทำอะไรมากได้มากมากไม่ได้เพราะเฮียเฉินก็ไม่อยู่บังก็ไม่อยู่ เอาว่าที่ผมอยากจะพูดก็คือแนวทางที่อ้วนมาพูดกับเราแล้วกันที่มันจะทำ ที่มันจะพูดกับเราคืองานดำ ถ้าเราไม่ควักก่อน
ก็จะไม่มีอะไร
ใช่ถ้าต่างคนต่างไม่ควักก่อนก็จะไม่มีอะไร
ไม่มีใครควัก
แต่ถ้าเขาควักเราก็มีรายได้
ใช่
เพราะจุดงานขาวไม่น่ามีปัญหาอะไร นอกจากบนเกาะ อันนี้ที่ผมพอทราบมานะ แล้วพวกงัดร้านก็เหมือนกันอารมณ์เดียวกัน ถ้าไม่ควักก่อนหรือ จะไปเปิดเขาก่อนก็จะไม่มีเรื่อง แต่ถ้าสมมุติก็ระวังเขาด้วยว่าเขาอาจจะเปิดเราก่อน แล้วก็ได้ใจเขาไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้ผมเดาไม่ได้เลยว่าจะต้องการยังไงกันแน่
แต่ถ้าใครเจอพี่ดำอ่ะเขาเปิดมึงแน่
อันนี้กูพูดในฐานะที่กูรู้สึกได้เว้ย เขาอ่ะ พยายามโยกประสาทเราเว้ยให้เราใส่เขาถ้าเราไม่ตามเกมเขาอ่ะแบบเรา ไม่เปิดเขาอ่ะ เขาก็จะไม่เปิดเราเว้ยปะเหมือนเขารอเราเปิดเว้ย ในมุมกูนะ เขาจี้ประสาทเรื่อยๆเรื่อยๆพยายามแบบบีบมึงเรื่อยๆให้มึงหมดความอดทนอ่ะ
สุดท้าย Over มันก็โดนด่าเนี่ย
ใช่ใช่
สุดท้าย Over ก็โดนด่า
ตรงๆถ้าเกิดเราไม่ตามเกมไม่ตอนนี้ก็จะกลายเป็นพวกก็เหงาแค่นี้มันก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะมันวันๆก็อยู่อย่างนั้นอ่ะก็อยู่ไปดิ
เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ต้อง
ง่าย
ไม่เอาว่า
ว่างั้นเถอะ
เอาเป็นว่าเราตอนนี้เราก็ยังไม่ต้องเดินแรงมาก
อย่าไปกระตกกระตากเว้ยอย่าตามเกมแค่นี้
เมื่อวานเนี้ยที่ขยับมาใกล้ขยับมาใกล้ดีเรื่อง
ถ้าสมมุติเราโดน
ได้ยังครับพี่
ถ้าสมมุติเราโดนบ่อยแบบว่าอยู่ดีเราทำงานดำแล้วเราโดนอ่ะ จังหวะที่ เราไปทำงานดำแล้วเจอเขาอ่ะเราก็ไม่ต้องรอ เพราะถ้าสมมติเขาเปิดเราที่งานดำแบบว่าบังเอิญเจอแล้วเขาเอาเราเลยแบบว่าไม่คุยอ่ะ งานอื่นก็งานหน้าก็ไม่ต้องเกรงใจแล้ว
ก็คือถ้าเกิดเขาเปิดครั้งหนึ่งก็คือไม่ต้องเกรงใจแล้วถูกปะ
ใช่ผมว่าตอนนี้นะที่ผมไม่รู้จะตัดสินใจทางนี้เฉยหรือเปล่าแต่ผมว่า ถ้าสมมติเราโดนตั้งแต่ตอนเนี้ยแล้วแบบว่าไม่สู้เลยอ่ะเราจะโดนไปเรื่อย เราต้องสู้ก่อนจนกว่าเฮียเฉินจะมาหรือบางจะมาแล้วดูอีกทีว่าจะเอาไง แต่ถ้าสมมติ
ถ้าเกิดจะโดนยอมโดนฝ่ายเดียวมันก็พี่ว่ามันก็ไม่ใช่เรานะ
ใช่ครับผมบอกแล้วว่าไม่ใช่ไง
สงครามประสาท
ก็สมมติถ้า
ไม่ก็ตอนนี้มันก็สงครามประสาทแหละ
ก็อย่างที่ผมบอกไงว่าสมมติถ้าเราไปทำงานดำเฉยๆของเราอ่ะ
มันจะไม่มีอะไร
แล้วอยู่ดีอ่ะแม่งเสือกคว้ามาแทงเราตั้งแต่รอบแรกอ่ะ ถ้ารอบสองรอบสามเราเจอเราก็ไม่ต้องรอแล้ว
แต่นี่เขาไม่ค่อยเอ่ยปากมาไงถ้าเราไม่ควักเขาก็ไม่ควัก
ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือพี่เซล่าว่าตอนเนี้ย
แล้วพี่เซล่ามีวิธีเล่นของเขาอยู่แล้วนี่
ไม่แต่ว่าล่าสุดเหมือนมันจะไม่ตามแบบนั้นแล้วไงเข้าใจปะ
ไม่ตามแล้วแต่ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ตามก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ก็ใช้วิธีการที่ว่าพี่จกปูนได้พี่ cancel ให้ตำรวจมาพี่ไม่มีอาวุธพี่ไม่มีปืนอยู่แล้วในตัว พี่เลยแบบนี้ไปตลอด ใครทนได้ใครรับ ไอ้ความกดดันได้
จกสไลด์ปิดกองไม่ให้หมดเลยจบไป
ไม่เป็นไร ก็ไม่มีใครได้เท่านั้นเอง
ใช่หมายถึงตอนนี้งานดำใครโดนอะไรบ้างเวลานอกจากพี่เตล่าที่แบบไปแล้วเล่นเหมือนเล่นกันหนึ่งหนึ่งครับนะ ยังไม่มีอะไร
คนเดียวมั้ง เพราะว่าเขามาเยอะจัดไง เราทำอะไรไม่ได้
มีแวะมาหลงหลายรอบนึงแต่ว่าไม่เกิดอะไรขึ้น
ทำอะไร
เฮ้ย
ไม่เกิดอะไรขึ้น
แต่ผมว่า เราไม่ต้องไปล่าเขานะเว้ย
ไม่พี่ไม่เคยล่าไม่เคยอย่าไปล่า
โฟกัสงานแก๊งอ่ะมึง
ใช่
มีหน้าที่มึงมีหน้าที่
โฟกัสของหน้าที่ของเราแต่เหมือนเดิม แค่อะไรที่
ถ้าเกิดมันเจอถ้าเกิดมึงเจอมันถ้ามันเอามึงก็เอามันแค่นั้นเอง
ส่วนของเราก็ทำไป
เราทำของเราปกติ
ไอ เนี่ยครับพี่ <coughs> พอดีโทรหาพี่อ้วนมา เพราะว่า พี่อ้วนแกบอกว่าถ้า เราเจอกันจุด10อะถ้าจะใส่ก็ใส่แต่ถ้าสมมติว่า เจอจุดหนึ่งถ้าเจอกันไม่ควักต่างคนต่างไม่ควักก็ไม่ทำ
ไม่มันก็หมายถึงมันก็หมายถึงทุกจุดเลยครับ
ใช่
คล้ายกัน
แล้วก็ไอ เรื่องของคนนอกที่เราเอานั่งไปด้วยอ่ะที่ผมเห็นที่เราชอบเอาแฟนนั่งไปกันเอาไปได้แต่ว่าแฟนห้ามยุ่ง เขาไม่ทำเราก็ห้ามทำเขา
เฮ้ย
ไม่
ง่ายๆเลย
เรื่องพวกนี้ไม่เกี่ยว
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มี
มึงเจอมันถ้ามันจะเอามึงก็เอาแต่
ถ้า
มันไม่เอาก็ไม่ต้องไปสนใจมัน
แต่พูดก่อนว่า
เราแค่สมมติถ้าเราเจออะไรอ่ะเราก็ทำแบบนั้นเว้ย
แค่นั้นแหละมันจะคิดอะไรเยอะแยะ
ทำมาก็ทำกลับแค่นี้
ใช่มัน
แค่นั้น
อย่าไปเริ่มอย่าไปคนเริ่มจำไว้ว่าอย่าไปคนเริ่ม
ยังไม่ได้ปล้นใช่ปะ
แต่กูจะบอกก่อนนะ เล้าหมูพวกมึงไม่ต้องมานะ กูจัดการของกูเองคนเดียว
โดนปล้นยัง
ทำตัวไอ้นี่ไป
ทำงานของ
โดนที่เกาะแล้ว
ไม่ถ้าไม่ไหวพี่ก็เรียก
ไม่ก็ต้องเปิดก่อนได้เปิดก่อนครับ
ไม่เป็นไร
ถ้าเปิดก่อนแล้ว
เรียกดีกว่าเรียกดีกว่าครับพี่เสกเรียกดีกว่า
ทำตัว
อย่าปลุกใจ
ถ้าเกิดพี่ยอมให้มันตลอดมันก็จะมา
เราไม่
หาพี่ตลอด
ฟังแรปก่อนฟังแรปก่อน
ฟังแรปก่อน เขาปล้นที่เกาะแล้วในเมืองเขาไม่ปล้นเหรอ
ต้องพูดก่อนครับว่าเกาะเนี่ยมันอิสระการปล้นอยู่แล้ว
มันในนี้อยู่แล้ว
เกาะ
อิสระการปล้นครับ
เกาะมันไม่มีกฎหมายแล้ว
ตั้งแต่
ในเมืองยังไม่เคยเจอเลยปล้นเลยครับถ้ามีแล้วก็มาบอก
ไม่ เข้าใจว่ากฎหมายอะไรมันไม่มีแต่เรามันแก๊งไงเข้าใจ feel
ไม่ครับแต่ก็อย่างที่บอกไงครับว่าสมมติถ้าเจอปล้นในเมืองเราก็เดี๋ยวก็เอาคืนไงครับ
นี่จะบอกให้
เกาะปล่อยไปเลย
ใช่ไหม
ไม่ครับ
จะบอก
ที่เกาะถ้าเราเจอเขาเราก็แทงเขาปล้นเขาเหมือนกัน
เราก็แทงเขาได้ที่เกาะ
แต่ที่นี่
ปกติ
ตัดไว้ก่อน
ถามแม่ก่อนว่าเมื่อวาน
เริ่มก่อนเนาะ
คือผมไม่อยากให้เดินแรงครับมัน
หรือเปล่า
เพราะเดี๋ยวมันเดี๋ยวถ้าสมมติเราเดิน
คือเข้าใจไหมแรปใครเริ่มก่อน
คำสั่งอย่างนี้เฉินมากเลย
ใครเริ่มก่อน
แต่
ก็พลาดก่อน
รู้แค่นั้นเอง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ถ้าเขาไม่ทำอ่ะเราก็ไม่ทำ
เรานิ่งไว้เว้ย
นี่เรื่องเกาะง่ายๆเราคิดง่ายๆครับมัน มันไม่มีกฎหมายแล้วเกาะมันไม่ใช่ของเราจำไว้
ก็ตีว่าเกาะเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ
เกาะถ้าสมมติเราเจอมันเราก็เอามัน
ตีไปเลยก็ใช่ก็ถูก ไม่ต้องไปรอให้เขาเข้ามาแทง
เราไปเจอคนที่ไม่ได้จ่ายแล้วก็ปล้นเหมือนเดิม
มันไม่มีใครจ่ายครับตอนนี้ไม่ต้องคำนึงถึงใครจ่ายแล้ว
ถ้ามึงไปเกาะจะทำที่อะไรก็ทำ
มึงพูดทีละคนได้ไหมคือตอนนี้ถามก่อนว่าเกาะไม่มีใครจ่ายใช่ไหมจะได้ปล้นหมดแค่นั้นเอง โอเคตามนั้นจบคือใครอยากปล้นก็ไปปล้นที่เกาะ
ก็นี่ง่ายๆเกาะใครจะทำที่อะไรก็ทำแค่นั้น
เกาะมีอยู่นะ
มันมีอยู่ไปต่อไป
ว่ามันมีไหมมันมี
ปากปลาย
มึงไม่มีทางคุ้มครองมาได้แล้วตอนนี้กูพูดตรงเพราะฉะนั้นปล่อยไปเลย
ไม่แต่ถ้าสมมติเราคุ้มครองไม่ได้อะแต่เราจะไปปล้นมันก็ไม่ใช่ไง
ก็เหมือนมึงรับเงินมาก็จบแล้วรับเงินมาแล้วปล่อยไปเลยแค่นี้ก็เขาจ่ายเองเราไม่ได้บังคับเขา
ไม่ได้ไงแต่เราจะไปปล้นเขา
เราจะไปปล้นเขาทำไมก็ไม่ต้องปล้นเขา
ทำไมล่ะ
ไม่แต่ถ้ามึงไปปล้นพงปล้นผ้าถ้าเขามาถามก็คืนของเขาไปแค่นั้นเอง
ไม่แต่นี่พูดตรงๆนะเว้ยเรื่องเกาะ ขึ้นไปฟาร์มไม่ต้องขึ้นไปปล้นหรอกอันนี้พูดกับช่วงเนี้ยปล่อยไปก่อนเลยเรื่องเกาะ
ไม่รู้พูดอะไร
ว่าไม่ต้องไปปล้นหรอกปล่อยไปก่อนให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามึงเลือกที่จะขึ้นไปปล้นด้วยมันจะดูแปลกๆเว้ยเนี่ยนี่พูดจริง
งั้นก็ตามที่แบบจะบอก
โอ้มันอยากปล้นไปปล้นไป
ถ้าขึ้นไปก็คือขึ้นไปฟาร์มเดียว
Over มันอยากปล้นก็ปล่อยมันไปใช่
เรียกดีกว่าพี่มันเยอะทั้งวันเลย
แล้ว Over เจอ Over พี่ก็แค่ปล้นแค่นั้นเอง
อันนี้เฉพาะก่อนนะไม่เกี่ยวข้างบนนะ
ใจเย็นเราทำตามแบบของเราแหละ
แอปจ่ายเงินหน่อย
แล้วส่วนเรื่องเราหมูเดี๋ยวพี่ไม่ไหวเดี๋ยวพี่จะพูดเอง
ไม่คือถ้าเกิดว่ามันโดนบ่อยไปอ่ะพี่เรียกดีกว่าครับเพราะถ้าเกิดพี่ยอมมันไปเรื่อยๆมันก็จะเข้ามาเอาพี่เรื่อยๆเว้ย
ไม่ มันอยู่ไม่ได้ทั้งวันหรอกถ้ามันมากันนะมันมากันเกือบ10 คนแต่พี่อยู่ทั้งวัน พี่ฟังนะพี่อยู่คนเดียวถ้ามันไม่แทงพี่มันก็จะเสียเวลาอยู่ตรงนั้น10 คนการฟาร์มของมัน มันอยู่ได้ไม่ทั้งวันหรอก เข้าใจปะถ้าพี่ต้องดึงคน10 คนเพื่อมันอยู่ตรงกองเล้าหมูมันไม่คุ้มมึงแค่ว่า10 คนไปทำอย่างอื่นดีกว่ามันบูตเงินได้เยอะกว่าถูกไหม
ได้พูดในมุมมองตั้งแต่พี่ดำไปอะ Over มันใช้พี่ดำเป็นคนสั่งเว้ยแค่นั้นเองมันทำตามพี่ดำเหมือนเดียวเว้ยมันไม่ได้คิดเองเว้ยเรื่อง
เพราะฉะนั้นถ้าพี่โดนปล้นเมื่อไหร่อ่ะอย่างนั้นอ่ะพี่จะถึงเข้าแก๊งแต่ถ้าเกิด
มันไม่มีทางเปิดเว้ยมันต้องรอรับคำสั่ง
กูรู้จักพี่ดำดี
มันต้องรอป้อนคำสั่งเว้ยคนในนั้นอ่ะ
มึงเชื่อพี่ดำเขาไม่ทำอะไรเกินไปหรอก
มึงคิดง่ายๆเว้ยก่อนหน้านี้ไม่ไอ้ดำไม่เข้า Over ไม่เคยทำเหี้ยอะไรเลย คิดแค่นี้เว้ยแค่นี้มึงแค่นี้ก็รู้ว่าเป็นแผนไอ้ดำแค่นั้นอ่ะ
แรปอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ต้องสนใจหรอกว่าเป็นแผนใครอ่ะ
จบแคปก่อน
เดี๋ยว
แค่ทำตัวปกติก็พอแล้ว
ตัวปกติแค่นั้นพอ
แก๊งอ่ะ ขอพูดหน่อยได้ไหมเงินแก๊งเงินของแก๊งอ่ะแล้วขอรับเป็นหลัง4 ทุ่มแม่แบบเวลาเดียวได้ไหม
ก็ดี
ว่าหรือไม่ก็ถ้าแรปอยู่บ้านก็เรียกไปก็ได้
แล้วฝากหน่อยนะคนทำงานดำอ่ะถ้าเกิดโดนแทงก่อนแล้วก็โดนปล้นก่อนช่วยอัปเดตในดักแชทหน่อยพอดีกูไม่ได้ค่อยได้กลับมานี่ไง
ไม่แล้วก็
กูจะระวังตัวไว้ก่อน
ตอนนี้มันก็อย่างที่ผมบอกอยากพูดไปก็ตั้งแต่แรกว่า สรุปเลยก็คือเราก็อยู่ในแบบของเราไปก่อน ถ้าเราเจออะไรอ่ะเราก็บอก
ถูก
ถ้ามันมากเกินไปแล้วค่อยเคลียร์
แต่อย่าเป็นคนเริ่มไปจำไว้ก่อนอย่าเป็นคนเริ่ม
นิ่งไว้สุดใจเย็นไว้เว้ย
ใช่ใช่อย่าไปตามเกมเยอะ
มันจะไม่ให้ใครโดนฟรีมันไม่ให้ใครโดนฟรีหรอกผมเชื่อเถอะ
มันไม่จี้ประสาท
ได้เว้ย
ไอ้บ้านเราจบแคมป์กันปะ ไอ้บ้านทุกคน
งานข่าวโดนแล้วนะป้าไอ้ป้นอ่ะ
งานข่าวที่ไหน
อีกอ่ะ
นี่เกาะนี่ไงเนี่ย
ที่เกาะไม่เกี่ยวพูดไม่รู้เรื่องหรือไงวะไอ้โจ
เฮียอะไรโจ
เดี๋ยวค่อยพูดตอน
พี่
เกียร์ไปด้วยกันไหม
ตอน เดี๋ยวค่อยพูดตอนจบครับ